ตั๊กขอเริ่มด้วยคำถามเดียว ถ้าคุณเอาระบบเทรดของคุณไปให้คนอื่นใช้ คนอื่นจะกำไรหรือว่าขาดทุนเหมือนกับคุณ ถ้าคำตอบในใจตอบว่า อืม เขาน่าจะกำไรมากกว่าเรานะ แปลว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ระบบแล้วค่ะ แต่มันอยู่ที่สมองเทรดเดอร์ของเราเต็มๆ คลิปนี้ตั๊กจะไม่สอน indicator ไม่สอนสูตรลับ แต่จะพาคุณดูเลยว่าเราต้องจูนสมองแบบไหนให้หยุดโหมดขาดทุน แล้วโฟกัสไปยังจุดที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ไม่เคยมอง เมื่อก่อนน่ะตั๊กก็คิดเหมือนกับทุกคนเลยค่ะ ที่เรายังไม่กำไรอ่ะ เพราะว่าเราอ่ะยังไม่เจอระบบที่ใช่ ตั๊กเปลี่ยนสไตล์การเทรดเป็นว่าเล่นเลยค่ะ จาก Day Trade ไปเป็น Swing Trade จาก Indicator ตัว A ไปตัว B คือตัวไหนที่เขาว่าเจ๋งอ่ะ ตักเปลี่ยนตามไปเรื่อยๆเลยค่ะ แต่ที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยเนี่ย เวลากำไรแล้วรีบปิดค่ะ กลัวกำไรมันหายอ่ะ แต่เวลาขาดทุนนะ ปล่อยยาวค่ะ เพราะไม่ยอมรับว่าตัวเองอ่ะทำผิดจนมีวันหนึ่งตักเริ่มกลับมาถามตัวเองค่ะ ถ้าระบบโอเค แต่เรายังใช้สมองแบบนี้ไปอีก ห้า ปี พอร์ตของเราจะเป็นยังไงบ้าง คำตอบมันชัดมากเลยค่ะ ไม่ใช่ตลาดนะ ที่มันทำร้ายเรา แต่มันคือโปรแกรมในสมองเนี่ยแหละ ที่ยังคิดแบบลุ้นมากกว่าการบริหารความเสี่ยง ตั้งแต่นั้นตักก็เลยเริ่มจริงจังในการจูนสมองเทรดเดอร์มากกว่าการวิ่งไล่หาอะไรใหม่ๆค่ะ ตักไม่ได้พูดจากความรู้สึกอย่างเดียวนะคะ ว่าสมองเนี่ยสำคัญกว่าระบบ อย่างอาจารย์เต้ยเองเนี่ยก็เคยเล่าเคสหนึ่งให้ฟังนะคะ อาจารย์เต้ยเนี่ยให้ลูกศิษย์เนี่ยส่งแผนมาให้อาจารย์เต้ย แล้วอาจารย์เต้ยนะก็เอาแผนนั้นอะไปเทรดตามค่ะ ใช้ระบบเดียวกันเป๊ะๆเลย ระบบที่อาจารย์เต้ยสอน จุดเข้าจุดวาง เอส แอล ที พี ตามระบบต่างกันแค่ อาจารย์เต้ยเข้าออกตามแผนที่วางไว้ ส่วนนักเรียนอีกคนเนี่ยทนติดลบไม่ได้ค่ะ ขยับ เอส แอล ออก ปล่อยพอร์ตลาก เพราะคำว่าเสียดาย ผ่านไปเดือนนึงเนี่ย พอร์ตอาจารย์เต้ยนะ เติบโตตามระบบที่วางไว้เลย แต่พอร์ตของนักเรียนคนนั้นเนี่ย win rate ดีค่ะ ตัวเลขไม้การชนะก็เยอะ แต่ผลรวมจริงๆคือพอร์ตไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ เราเจ้าของพอร์ตก็เครียดกว่าเดิมซะอีก ทั้งที่ใช้ระบบเดียวกัน แต่ผลลัพธ์ต่างกันคนละเรื่องเลยค่ะ ตักเลยยิ่งมั่นใจเลยว่า ตัวแปรที่สำคัญเนี่ย มันไม่ใช่กราฟค่ะ แต่มันคือสมองกับความคิดที่เราใช้ตอนเรากดเทรดต่างหาก แล้วยิ่งตักไปฟังสัมภาษณ์เทรดเดอร์ระดับโลก เขายิ่งพูดคล้ายกันหมดเลยค่ะว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมทายผิดทายถูก แต่มันคือเกมบริหารความเสี่ยงและบริหารตัวเอง ไม่มีใครบอกว่าต้องทายถูก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะรอด แต่ทุกคนบอกเหมือนกันเลยค่ะว่าแพ้ได้นะ แต่ต้องแพ้เล็ก ชนะแล้วต้องปล่อยให้กำไรโตตามแผน และที่โหดสุดก็คือต้องคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ก่อนที่กราฟจะไม่เป็นใจ ตรงนี้แหละค่ะ คือหลักฐานชัดๆเลยว่า ถ้าเรายังใช้สมองชุดเดิม ความคิดแบบเดิม ต่อให้ระบบเทรดเทพแค่ไหน สุดท้าย ก็พังเหมือนเดิมค่ะ แต่ขอสรุปให้ฟังง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเราอยากจูนสมองเทรดเดอร์ให้ถูกจุด เราต้องเปลี่ยนโฟกัสแบบนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง จากวันนี้จะทำกำไรได้กี่จุด เป็นวันนี้เราจะทำตามแผนได้กี่เปอร์เซ็นต์ เลิกวัดตัวเองจากจำนวนเงินอย่างเดียว แต่วัดด้วยวินัยและความสม่ำเสมอในการทำตามแผนค่ะ ข้อสอง จากกลัวเสียโอกาสเป็นกลัวเสียทุนมากกว่า ตั้งกฎให้กับตัวเองง่ายๆค่ะ อย่างเช่น เสี่ยงไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งเทรด เสี่ยงไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งเทรด ขาดทุนถึงจุดก็ปิดค่ะ ไม่ขยับ เอส แอล ไม่แก้กราฟเอง เพื่อให้สมองรู้ว่าเราปกป้องตัวเองได้ มันจะค่อยๆกล้าเชื่อแผนมากขึ้นค่ะ ข้อที่สาม จากด่าตัวเองตอนขาดทุน เป็นให้เครดิตตัวเองที่ฉันสามารถทำตามแผนได้ สมองเราเนี่ยเรียนรู้จากสิ่งที่เราโฟกัสค่ะ ถ้าเราขาดทุนแต่ว่าเราอ่ะก็ทำตามแผนครบนะ ให้เราอ่ะลองพูดกับตัวเองว่าเก่งแล้ว เราคุมตัวเองได้ เราเล่นตามระบบ สมองเนี่ยมันจะเริ่มเชื่อว่าเราขาดทุนตามแผนเท่ากับทำตามระบบ ทำให้เรานะคะ ไม่กลัวการคัดลอสอีกเลยค่ะ ข้อที่สี่ warm up สมอง สาม นาทีก่อนเปิดกราฟค่ะ หายใจลึกๆ ช้าๆ ทวนแผนว่าวันนี้เราจะเล่นอะไรหรือว่าไม่เล่นอะไร เช็คอารมณ์ว่าตอนนี้เราโลภไหม เรามีความรู้สึกโกรธกราฟอยู่หรือเปล่า ถ้าอารมณ์เราไม่นิ่งนะคะ ให้เรากล้าตัดสินใจกับตัวเองไปเลยว่า วันนี้ฉันจะไม่กดเทรด นี่แหละค่ะ คือเครื่องมือที่ทรงพลังเลยค่ะ ถ้าเราเริ่มเปลี่ยนโฟกัสแบบนี้ทีละนิดนะคะ สมองเนี่ยจะเริ่มชินกับการเทรดเป็นระบบไม่เทรดตามอารมณ์เองค่ะ การจูนสมองเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ข้ามคืนนะทุกคน แต่ถ้าเราเริ่มเปลี่ยนโฟกัสจากกำไรมาเป็นวินัยความสำเร็จเนี่ยจะวิ่งเข้ามาหาคุณค่ะ ถ้าคุณดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ อยากจะเปลี่ยนตัวเองนะคะ จากนักพนันเป็นนักลงทุน ตักอยากให้คุณประกาศเป้าหมายให้จักรวาลรับรู้ค่ะ พิมพ์ใต้คลิปนี้ว่าฉันคือเทรดเดอร์ที่ทำกำไรได้แบบมั่งคั่งและยั่งยืนค่ะ พิมพ์ลงมาเลยนะคะ เพื่อยืนยันกับตัวเองค่ะ แล้วเจอกันที่ความสำเร็จ สวัสดีค่ะ